ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง สิบห้านาฬิกาสามศูนย์ครับ เอานกต่ออีกตัวหนึ่งออกมาลองเบิ่งครับ มาไกลบ้านเติบอยู่ครับ เจ้าเอ่อ บัวตูมครับ ตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าบัวตูมมาครับ เป็นนกเสียงกลางสองกุกห้อย มีอ่างเป็นบางยกครับ ใช้ไว้ต้นนี้แหละครับ มันกำเรียกหาอยู่ครับของบ้านมีนกปลาพี่น้อง เอา มาลุ้นน้ำกันครับว่าจะมีนกปลาเข้ามาบ่ครับ จักชั่วโมงหนึ่งเนาะ นะครับหอดชั่วโมงบ่มีก็สิเมื่อแหละครับ นกต่ออีกตัวหนึ่งเจ้าบัวตูมสองกุก หอยคู่อ่างเป็นบางยกครับก็มีคารมกลางๆครับ อายุกงสามปีนี่ครับ แต่ว่าลมลมพี่น้อง กล้องตีงูงับงูงับงูงับอยู่ครับตั้งไว้ก็ได้ มันล่มครับ เอามีนกปลามาแล้วครับแต่ว่าจักอยู่ไสพี่น้อง อยู่ไกลกันอยู่ดอกฟังเสียงครับ เจ้าบัวตูมก็มุกมักมุกมักอยู่นะครับ กำลังเรียกเอาครับพี่น้อง โอ้ยอยู่ไกลพร้อมลมพร้อมพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเจ้าบัวตูมเรียกเอาอยู่ครับ โอ้กล้องก็ติงมุกมักมุกมักอยู่บ้าน นั่งอยู่เป็นแปลนครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาลายกันแนวนี้ครับ นะครับเสียงเรียกอยู่ครับ มันเศร้าล่มจังหน่อยพอได้ยินเสียงอยู่ครับบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นเห็นนกปลาผู้ครับ เพิ่นเนี่ยอยู่ ต้นใบเขียวๆนั่นเด้อพี่น้อง คุมลุมอยู่นั่นล่ะครับซ้ายอยู่ขวามือครับ เว้าผิด ได้ยินแต่เสียงเจ้าบัวตูมตัวเดียวครับ โอ้นั่นพี่น้อง นกอยู่ต้นแห้งๆนะครับ ห้อยตรงมุงอยู่นะครับนกป่าครับ ก็ย้อนเพิ่นเรียกเอาเรียกเอาครับ บ่โดดบ่ติ่งเลยพี่น้องนกป่านั่งกูดปูดอยู่ครับ หุ่น นกนกป่าเสียงน้อยกว่าครับ เสียงเจ้าบัวตูมเรียก เอาเสียงใหญ่กว่าเหรอครับพี่น้อง นกป่าบ่ติ่งเลยโอ้ยนั่งขอหมออยู่ โอ้ยนกป่าขันโยนเสยครับนั่งเทิงงางแห่ง นกบ้านเรียกเอาล้อล้มล้อตายก็บ่ลงครับ เจ้าบัวตูมเรียก อย่างเดียวครับ นกป่าขันโยนอย่างเดียวพี่น้อง ไม่เจอสายเหนียวแล้วครับบาน นั่งคอหม้ออยู่บ่ติ่งเอ้าไปไสละบานนี่ โอ้ย เปิดดาดลาด พูนพี่น้องเอ้ยลงกลางทงพุ่นบานนี่ <laughs> นี่ครับ เจ้าบัวตูมใส่ไว้นี่เอาเขาหนีแล้ว งองแงงงองแงกเลยครับบานนี่ โอ้ยล่มก็ล่ม บ่มาใกล้เลยครับพี่น้องเปิดอาลาดลงไปกลางทุ่งหุ่นบานนี่ เศร้าขันซ้ำเจ้าบัวตูมเขาหนีแล้วครับ เอาโยนน้ำก้นเขาครับบานล่ม ตีงองแงงแงงนี่ละกล้องก็ดี บ่คือดอกพี่น้องคลิปนี้ก็โอ้ยลมแห้งมาแห้งครับบาน นี่แต่เสียงบ่ำๆครับโยนน้ำก้นเขาครับบาน เขาไปแล้วครับ โอ้ยบ่งอขึ้นมาดอกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง เอาไปท่านคลิปนี้ก็จะขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง นกป่าก็มาพ้อท้ายเหนียวครับ มาหะแล้วก็ไป บินกลับไปเขามาต้นใกล้ๆกันก็ นั่งโกโจอยู่ซื่อครับบ่เต้นบ่เถียงบ่คู่ครับ ขันโยนเล่นเสยอยู่นกป่า มีแต่นกต่อเจ้าบัวตูมครับ เฮ็ดอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ โยนนำก้นเขาครับ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แห้วคือเก่าล่ะครับแบบนี้เนาะ บ่หมานครับ ผมก็สิได้กับเจ้า บัวตูมก็สิบ่ได้ไปให้เบิ่งตนเบิ่งตัวดอกพี่น้อง <laughs> บ่หมานเนาะหวัดดีครับ ลมแห้งโพดครับพี่น้อง